Uh. Uh.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นกันที่มอดคุณครูใหญ่นะคะทุกคนโอ้เป็นมอดที่สยิวจิ้วหัวใจเหลือเกินนะคะ เพราะว่าเป็นมอดที่ค่อนข้าง สิบแปด บวกนะคะทุกคน ก็คือนั่นเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูใหญ่เนี่ยคือคุณครูที่ค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็คลั่งไคล้นะคะ รุ่นพี่ด้วยนะคะ และก็ดูที่รูปภาพนี้สิคะ ซึ่งมันบ่งบอกว่าเฮ้ยคุณครูคะ คุณครูคลั่งไคล้ผู้ชายเหรอคะเนี่ย เฮ้ย อะไรกัน คือดูน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะเนี่ย แปลว่าคุณครูเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชอบแบบเด็กผู้ชายแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นกกนของคุณครูนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยปอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ทุกคน มันคือกางเกงในที่ทำมาจากกระดาษนะคะ กระดาษนะคะทุกคน โอ้ my god ไม่เคยเห็นมาเลยนะคะ มาปอขอใส่กกนตัวนี้แล้วกันนะคะ เฮ้ย แกมันแปลกดีนะคะเนี่ยทุกคน เอาละค่ะ คือเราเพิ่งเข้ามานะคะ แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยคืออยู่ เดี๋ยว คืออะไรกัน รุ่นพี่หายไปเลยค่ะ มอดเนี่ยมันจะบั๊กนิดนึงนะคะ ทุกคนก็สำหรับมอดนี้นะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้อัปเดตบ้างหรือยังเนาะ เอาล่ะ เราจะมาดูกันนะจ๊ะ โอ้โห หน้าตาของอาจารย์ใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าสวยแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะพออ้อโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ของเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้นะคะทุกคน เอิมแล้วก็จะมีแก้วน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ นี่คือฉันสามารถนะคะ เอาแก้วน้ำนะคะ ไปฆ่าคนได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน กล้วยค่ะ มันคือกล้วยนะคะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราใช้รองเท้าคู่นี้ฆ่าคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ปอจะมาใช้กล้วยฆ่าคนค่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย มันเก๋แต่ว่ามันใหม่นะคะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือแบบ ไม่อยากดูเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นมอดที่สิบแปดบวกจริงๆนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะทุกคน คือใครที่รู้จักก็ต้องอึบไว้เงียบๆเลยนะคะ คือห้ามพูดนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ แต่คือเราขอไม่ใช้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันอุบาทค่ะ คือแบบเป็นมอดที่อุบาทมากๆเลย แล้วคือแบบไม่คิดว่าเขาจะสร้างขึ้นมาให้เราเล่นนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ รุ่นพี่หายไปไหนวะ เราเนี่ยอยากจะเอากล้วยนะคะ ไปให้รุ่นพี่กินค่ะ <laughs> รุ่นพี่คะ กินกล้วยไหมคะ เฮ้ย เดินไปเดินมาเนี่ย เราก็มาเจอกับหวานใจพอดีเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่คือหล่อนแบบอะไรอ่ะ คือใส่เอวลอยเหรอ เพื่ออะไรก่อนนันจัง คือแบบดูตันน่ะนะ คือไม่ได้ดูเซ็กซี่เลยค่ะ คือฉันเนี่ยดูเซ็กซี่มากกว่าเธอเนี่ยประมาณร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ จริงๆ เอาดีปะ คือปอเนี่ยไม่เคยเห็นยันจังนะคะ แต่งตัวแบบนี้เลยอะยันจัง อะไรกัน อะไรเข้าสิงเธอเหรอจ๊ะยันจังถามจริง หืมหมันไส้ว่ะ หืมหืมหมันไส้ หมันไส้จริงๆเลย นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เอากล้วยข้ามมาเลยค่ะ เออ โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ย รุ่นพี่ โหย ตรงนี้นะคะ คือแบบว่าคนอยู่เต็มเลยนะคะ โหย ไม่กล้าเข้าหารุ่นพี่เลยอ่ะ เพราะว่าเราเนี่ยกลัวว่ารุ่นพี่เนี่ยจะรังเกียจเรานะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ย โอ้โห เลือดเต็มตัวเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปอาบน้ำกันดีกว่า เพราะว่าเผื่อใครที่ไม่เคยเห็นปอนะคะ เล่นมอดนี้นะคะ ก็จะได้เห็นกันพร้อมๆคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ คือสำหรับมอดนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เซ็กซี่ให้เราเนี่ยได้ใส่ด้วยนะคะ โอ้โหย โอ้โหย บอกเลยว่าโคตรแซ่บแซ่บเวอร์ไปค่ะ ไปดูกันนะจ๊ะ นี่คือฉันจะถือกล้วยมาทำไมก่อน เออ เอาล่ะ อาบน้ำกันดีกว่า โอ้โห อาบน้ำบอมแบมบอมแบมกันดีกว่านะจ๊ะ นี่นะคะ ทำการนะคะชำระรอยเลือดออกไปนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไหนขอดูเสื้อผ้าของเธอหน่อยซิว่ามันจะเซ็กซี่ขนาดไหนกันเชียวนะ อ้าว ทำไมอ่ะ หรือว่า โอ้โห ยาฮู เซ็กซี่มาละจ้า baby โอ้โห บอกเลยว่าเซ็กซี่ที่สุดในโลกเลยนะคะ คือแบบไม่มีใครเนี่ยจะมาเซ็กซี่สู้อาจารย์ใหญ่ได้แล้วนะคะ
Uh, uh, uh.
อันนี้คือท่าขำ นะคะ เป็นท่าเลอค่ะทุกคน มันคือท่าเลอนะคะ อย่าคิดเยอะเด้อ แล้วแบบอะไรก่อน คือแบบเสื้อผ้าอะไรก่อนคะ เซ็กซี่อะไรขนาดนี้คะเนี่ยทุกคน เฮ้ย แบบว่ามีความแบบเซ็กซี่นะคะ ใส่เอิ่มชุดชั้นในนะคะ ที่แบบว่าเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็แบบมีสีดำด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะกับนางมากๆเลยนะคะเนี่ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบสีแดงแล้วก็สีดำแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนบอกเลยว่าฉันเนี่ยเป็นคุณครูใหญ่ที่แบบ หุ่นดีมากๆเลยนะคะ หุ่นเรียวยาวค่ะ แล้วก็แบบเพรียวด้วยนะคะ เอาละเฮ้ยใครอ่ะอ้อ เธอเป็นใคร อ๋อ เขาคือ เอ็น พี ซี นะคะทุกคน ก็คือเป็นบอทนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะดูซิว่าในห้องนี้มีคนอยู่หรือเปล่า เอ้า เดี๋ยว นี่แกไม่ใช่ฉันเหรอ หรือว่าฉันคือใครวะ เดี๋ยวนะ หรือว่าปอจำผิดวะทุกคน ทำไมฉันถึงมีสองร่างล่ะคะ นี่ เธอคือตัวปลอมใช่ไหม หือ ไม่จริงนะ ฉันเนี่ยคือตัวจริง ฮึอันนี้คือเป็นห้องของอาจารย์นะคะทุกคน เอาละเราจะไปไหนกันดีล่ะเนี่ยฮือเอาละค่ะ นี่คือเราก็ฆ่านะคะ ยันจังเนี่ยตายแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวคนต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นไปที่ข้างบนกันดีกว่าเนาะ ฮัลโหล แถวนี้มีใครอยู่ไหมเอ่ย อือหือ ทำไมข้างบนเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยล่ะคะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวปอเพิ่งเห็นตู้น้ำค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห คือแบบขนาดตู้น้ำเนี่ยยังเป็นรูปเราเลยนะคะเนี่ย แปลว่าดิฉันเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างฮอตเหมือนกันนะเนี่ย เออ ก็ว่าไปนะคะ เอาละฉันขอขึ้นไปที่ข้างบนแล้วกันนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยคนน่าจะอยู่กันเนาะใช่ไหม แต่ปอเนี่ยค่อนข้างชอบสีโทนของโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามันคือโทนสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ เห็นไหม เท่ปะโอ้มันเก๋นะเว้ยแก สวัสดีค่ะ นางนมโต โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะเพื่อน ถามจริง มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ นี่คือแกเอาหัวเข่ามาอยู่ข้างบนหรือเปล่า คือแบบ มันเวอร์เกินไปนะคะทุกคน อืมอืมมึงอาจมันนมโตกว่าฉันอย่างนั้นหรอฮึมไม่มีทางหรอกนะฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยจะอ่อยรุ่นพี่ใช่ไหมล่ะฮึให้ตายเถอะค่ะทุกคน คือต้องบอกว่ารอยเลือดของมดนี้นะคะ จะเป็นสีฟ้าว่ะ งงไหม งงปะ คือแบบรอยเลือดเนี่ยเป็นสีฟ้า เหมือนน้ำอะ เพราะว่ามันคือ mod สิบแปดบวกจริงๆนะคะทุกคนเออ วิมีคนตกใจที่เจอศพนะคะเฮ้ยจะไปไหนเออรอเวลานี้มันนานแล้วนะ เออหักคอ
Dead. Lead me to them.
หักคอ เออหักคอ เออใช้กล้วยฆ่าคนค่ะ
No, it can't be.
โอ้ my god
This is a tragedy.
โอ้ my god
Why would anyone do this? Call the police immediately.
อื มมีคนเห็นว่าฉันฆ่าคนแล้ว
There's been a death at Academy High School. We need help right away.
โอ้ my god นี่คือฉันกำลังคลั่งนะคะทุกคนแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถมาหยุดฉันได้แน่นอนนะคะจังหวะนี้นะคะทุกคน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะเพราะว่า
Why would anyone do this?
แบบนี้นะคะเราเนี่ย
A call. There's been a death at Academy High School.
ไม่น่าจะรอดไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือ
We there's been a death at Academy High School.
ทุกคนเนี่ยกำลังตกใจที่แบบ
We need help right away.
มีคนตายเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนว้าวฮ่าฮ่าฮ่าและดูนี่สิคะทุกคนคือแบบว่าเสื้อผ้านะคะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยมีความเข้ากันมากๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าเป็นมอดที่แบบว่ากลับมาเล่นเนี่ยก็คือสนุกเหมือนเดิมเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน